สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการขออนุญาตขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับของทางด้านเซียนบอลตัวจริงหรือว่าสถานีลูกหนังนะครับเป็นเจ้าเดียวกันนะครับนำเสนอเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทางด้านสิงห์ผงาดนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้เตะดึกนิดนึงนะครับตีสองสิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับที่วิลล่าพาร์คบ้านของแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับ สถิติสิบนัดหลังสุดที่พบกันนะครับคู่นี้ออกเสมอเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับวิลล่าก็เอาชนะได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับอีกแปดครั้งเป็นอาร์เซนอลเอาชนะไปนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับวิลล่าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีสองนัดหลังกระเตื้องขึ้นมาเพราะว่าต้องหนีตายนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับฟอร์มกลับด้านกันเลยนะครับสองนัดหลังของอาร์เซนอลนี่สุดยอดนะครับ ชนะได้ทั้งแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับในด้านความพร้อมของทีมนะครับแอสตันวิลล่านะครับวันนี้นะครับแผงหลังมีปัญหานะครับตัวหลักบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าต้องเอาสำรองลงนะครับมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับส่วนอาร์เซนอลขาดตัวหลักก็คือ เอ็น เค ที ที่ติดโทษแบนนะครับนอกนั้นอยู่กันครบส่วนที่บาดเจ็บก็ยาวนะครับไม่ได้ลงอยู่แล้วไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับค่อนข้างจะ full team นะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับต้องการสามแต้มทั้งคู่นะครับโดยวิลล่าเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับสิบแปดเตะไปแล้วสามสิบหกนัดมีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับตอนนี้มีแค่นอริชนะครับนกขมิ้นมียี่สิบเอ็ดที่ลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพอย่างแน่นอนแล้วส่วนแอสตันวิลล่าต้องรอลุ้นคืนนี้นะครับหลังพิงฝานะครับไม่มีทางเลือกอื่นนะครับต้องชนะสถานเดียวเพื่อความอยู่รอดนะครับ สามแต้มเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นส่วนอาร์เซนอลนะครับปัจจุบันอยู่อันดับสิบของตารางนะครับเตะไปแล้วสามสิบหกนัดมีห้าสิบสามแต้มนะครับยังต้องการแต้มไหมยังต้องการอยู่นะครับเพราะว่าเหลืออีกสองนัดเนี่ยหกแต้มเต็มเนี่ยยังสามารถลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสามแต้มที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับกับเจ้าบ้านค่อนข้างสำคัญเยอะหน่อยนะครับกับอาร์เซนอลเนี่ยยังมียังมีอีกทางหนึ่งก็คือเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพก็ยังได้ไปลุ้นไปลุ้นเอ่อไปไปเล่นไปเล่นยูโรปาลีกเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกสองทางก็ต้องเอาทั้งคู่เพียงแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยน้ำหนักมันออกไปทางทีมเยือนซะมากกว่าเพราะว่าสถิติเจอกันเนี่ยเป็นอาร์เซนอลทำผลงานค่อนข้างที่จะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็สภาพทีมวันนี้เป็นอาร์เซนอลที่พร้อมกว่านะครับแอสตันวิลล่าหลังมีปัญหาเนี่ยอาจจะโดนเยอะได้นะครับวันนี้นะครับ ราคาในการลงทุนเปิดมาเป็นราคาเสมอนะครับราคาต่อปอปอต่อครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับเป็นอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าวันนี้น่าจะเป็นอาร์เซนอลเข้าวินนะครับแม้ว่าจะเล่นเป็นทีมเยือนก็ตามนะครับแต่โดยส่วนตัวมองอย่างนั้นนะเพราะว่าแอสตันวิลล่าแม้ว่าจะต้องหนีตายนะครับพลังแห่งความหนีตายประมาทไม่ได้ก็จริงแต่ว่าพลังรั่วนะครับวันนี้หลังไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับน่าจะมีปัญหาส่วนอาร์เซนอลเนี่ยตบทีมใหญ่มาได้หมดนะครับทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซีนะครับในสองรายการดูทรงแล้วไม่น่าจะกลัวใครแล้วนะครับขวัญกำลังใจน่าจะดีเยี่ยมนะครับวันนี้อาจจะกรอบๆหน่อยแต่คิดว่า สามแต้มในมือตรงนี้ก็ไม่น่าพลาดเหมือนกันนะครับเพราะยังไงยังไงก็ต้องเอาเพื่อลุ้นโควต้ายูโรปาลีกนะครับอาจจะไม่ได้เต็มทีมนักแต่คิดว่าน่าจะชนะได้นะครับน่าจะแบบเฉือนๆนะครับ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้แล้วกันนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับก่อนจากกันนะครับขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันไปได้ที่ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ให้แล้วนะครับสรุปนะครับขอต่ออาร์เซนอลที่ซักปอปอนะครับไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับสกอร์ที่คาดคาดว่านอนบุกมาเฉือนนะครับ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ